สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูข้าวนะครับ แปลงนี้ผมหว่านไว้ หญ้าก็ค่อนข้างจะรกนะครับ แปลงนี้ประมาณหนึ่งไร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะลองเอาเครื่องตัดหญ้านะครับ มาตัด ตัดทั้งหญ้าทั้งข้าวเลยนะครับ แปลงนี้ก็ยังมาดูกันก่อนครับลุ้นก่อนว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองก่อนนะครับ ว่า จะใช้เวลาเท่าไหร่ เครื่องตัดหญ้าใบมีดสิบหกนิ้วนะครับ ดูสังเกตที่เราจะตัดนะครับ อันนี้หญ้าออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกแล้วนะครับ หญ้าออกดอกแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าผมจะตัด ใช้เวลาเท่าไหร่ นี่ครับ เมื่อหญ้าเป็นดอกแล้วนะครับ ก็เหมาะสำหรับตัดอยู่นะครับ ตอนนี้ ตัดเสร็จแล้วสัก สองสามวันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาสูบน้ำเข้านะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่สูงที่สุดของที่นะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยไม่มีน้ำขังนะครับ อาจจะมีรูรั่วก็ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปหาดู นี่ครับ สภาพ ในหญ้ากับข้าว เดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์นะครับ ที่ผมใช้ พอดีไม่มีใบตัดข้าวนะครับ ก็เลยจะใช้ใบ เอ่อสิบหกนิ้วนะครับ ครับตัวนี้ใบสิบหกนิ้วนะครับ เครื่องตัดหญ้าน้ำมัน พร้อม เดี๋ยวมาดูกันครับผมครับหลังจากใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ตัดเรียบร้อย เนื้อที่ประมาณอ่าหนึ่งไร่นะครับเฉียดฉิวนะครับ เกือบเกือบหนึ่งไร่นะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากตัดอ่าก็เดี๋ยวจะปล่อยสัก อ่าสามสี่วันนะครับ ให้ข้าวเขา อ่าพุ่งขึ้นมาก่อน แล้วก็จะลองสูบน้ำเข้าอีกทีหนึ่งแปลงนี้ปีที่แล้วก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหญ้าครับ มันก็มีหญ้าบางชนิดนะครับ ที่มันถึงเราตัดแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตายนะครับ แต่หญ้าบางชนิดที่มันออกดอกนะครับ ก็คือเราตัดแล้วมันจะตายนะครับ หมายถึงมันหญ้ามันแก่แล้วครับ ไปดูภาพรวมนะครับ ครับ สำหรับ การตัดต้นข้าวนะครับ ก็คือว่า คือกรณีที่หญ้ามันเยอะนะครับ แล้ว น้ำไม่มีนะครับ แต่ดินต้องมีความชื้นนะครับ ย้ำว่าดินต้องมีความชื้น ดินมีความชื้นแล้วเราถึงค่อยตัดนะครับ แล้วก็ดูให้หญ้ามันแก่ พวกที่มันออกดอกนะครับ ผมหรือว่ามันมันเป็นป้องเป็นข้อเรียบร้อยแล้วเราก็ตัด แต่หญ้าบางชนิดก็ใช้ไม่ได้ผลนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกที ว่าตัดแล้วเอาน้ำเข้าแล้ว ปีนี้จะได้ไหม ก็ลองทดลองดูครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเรื่องการตัด ตัดต้นข้าวนะครับ อันนี้ก็คือทั้งใบข้าวด้วยแต่มันมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือตัดใบข้าวก็หมายความว่าคือข้าวมันงามเกินไปนะครับ มัน ขึ้นป้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรากลัวมันจะล้มเวลา ที่มันออกรวงอะไรอย่างเงี้ยคือมันบ้าใบอะครับ เราสามารถตัดตัดเฉพาะใบนะครับ ช่วยได้นะครับผมอันนั้นก็ทำอีกช่วงหนึ่งนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับ การรับชม ช่องวิถีมานะนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมถ้ามี ข้อมูลอะไร ดีๆหรือการทดลอง อะไรของผมนะครับ เกี่ยวกับงานเกษตรผสมผสานนะครับ ก็ เดี๋ยวจะนำถ่ายคลิปมาให้ชมกันแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ ผมไม่ใช่ คนเก่งไม่ใช่มืออาชีพนะครับ แต่ ชอบทดลองแล้วก็ เรียนรู้ด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม